กว่าจะได้มานี่ก็คือติดอุปสรรคเยอะมากครับ <laughs> ยื่นกู้ไม่ได้ในในตอนแรกทางบริษัทเขาก็จะมีแบบว่าเอาในส่วนของปิดหนี้ให้กู้มันผ่านนะครับใช่ผ่านผ่านง่ายขึ้นครับ สวัสดีครับ ชื่อแซคนะครับ ซื้อโครงการวรารักษ์กับ Naphat Property นะครับ กับฝ่ายขายคุณแนนครับ คือตอนนี้รู้สึกโล่งใจมากครับ แล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะได้ก็คือแบบผ่านอุปสรรคมาเยอะมากครับ คุณแนนช่วยแนะนำแล้วก็บริการดีดีมากครับ ก็คือติดขัดในส่วนไหนคุณแนนก็จะแนะนำแล้วก็จะช่วย support ในในทุก ๆ เรื่องครับ เพราะว่าคือ กว่ากว่าจะได้มานี่ก็คือติดอุปสรรคเยอะมากครับ <laughs> คือทางบริษัทนภัทรนะครับ ก็คือ support ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเรายื่นกู้ไม่ได้ในในตอนแรกทางบริษัทเขาก็จะมีแบบว่าอ่า support ในส่วนของปิดหนี้ให้ ถ้าเกิดเรามีหนี้ที่อื่น ก็เหมือนกับว่าเป็นการปิดหนี้เพื่ออ่าทำให้การยื่นกู้มันผ่านนะครับใช่ผ่านผ่านง่ายขึ้นครับ คือชอบสไตล์การ renovate ครับเพราะว่าเป็นเป็นการรีรี renovate เป็นบ้านที่ทันสมัยอย่างหนึ่งก็คือว่าจากบ้านแบบทรงเดิมๆเปลี่ยนให้มันเป็นเปลี่ยนให้เป็นบ้านทรงทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับบ้านพร้อมอยู่มากครับ <laughs> แค่หิ้วกระเป๋าเข้าว่าเข้าเข้าอยู่ได้เลยครับโอ้เยอะเยอะเยอะเลยครับ <laughs> ก็มีมีเตียงเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เตาแก๊สใช่ครับ แล้วก็ผ้าม่านด้วยใช่ครับ ก็คือพร้อมอยู่เลยครับ อยากจะแนะนำนะครับก็คือนภัทร Property อีกหนึ่งบริษัทนะครับ เพราะว่าคือทำให้เราอยากทำให้คนที่อยากมีบ้านเนี่ยมีบ้านจนได้ ก็คืออยากอยากอยากเชิญชวนนะครับ เพราะว่าทางบริษัทให้คำแนะนำแล้วก็บริการดีมากๆเลยครับจนกว่าเราจะได้บ้านแล้ว อยากซื้อบ้านนึกถึง Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษครับ